สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ครับ ตัวกล้อง Go Ultra นะครับ ผมได้ใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นว่าประสิทธิภาพมันเพิ่มขึ้นมากกว่ารุ่นเดิมเนี่ยในเรียกว่าทุกด้านเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเซนเซอร์ จากเดิมเนี่ยตัวของ Go สาม สาม เอส เนี่ยจะเป็นเซนเซอร์ที่ขนาดเล็กมาก แล้วก็เวลาที่เรามองตัวของรุ่นที่เป็น flagship อย่างตัว S Pro สองเนี่ยโอ้โหเซนเซอร์มันใหญ่มากเนี่ย คือตอนนี้ตัวของ Go Ultra เนี่ยเขาปรับปรุงให้เรื่องของขนาดเซนเซอร์เนี่ยมันใหญ่เทียบเท่ากันในตัวของรุ่น flagship ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสองแปด นิ้ว
ซึ่งพอเซ็นเซอร์ใหญ่แบบนี้นะผมคาดหวังเลยอะทุกคนว่าตัวภาพทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนมันจะต้องดีขึ้นแน่ๆนะครับในส่วนของด้านภาพนะครับตรงนี้ตัวกล้อง Go Ultra เนี่ยสามารถที่จะถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec ครับแล้วก็ยังมีตัวของโหมดการใช้งานตัวของ Active เอช ดี อาร์ เข้ามาในกล้องตัวนี้ด้วย เท่านั้นยังไม่พอทุกคนด้วยความที่สเปคเนี่ยเซนเซอร์มันแบบโอ้โหมันใหญ่อะเทียบเท่ากับตัวของรุ่น flagship แล้วอะตรงนี้เขาก็เลยเพิ่มโหมดการถ่ายกลางคืนเข้ามาด้วยที่ทำให้ภาพเนี่ยมันชัดมันสว่างอยู่ด้วยนะครับก็คือตัวของ Pure Video ก็มีอยู่ในตัวของ Go Ultra ตัวนี้ด้วย อันนี้ผมเอาตัวของ Go Ultra มาให้ดูรอบๆกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวกล้องเนี่ยหน้าตาโดยรวมเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกับตัวของกล้อง Action Cam ปกตินี่แหละทุกคน สิ่งที่มันพิเศษกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะถอดเฉพาะตัวกล้องออกมาแบบนี้ได้ทุกคนอ่าซึ่งเวลาที่เราจะถอดออกมาเนี่ยมันจะต้องกดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นตัวล็อกเขี้ยวล็อกตรงนี้อยู่ คือถ้าดึงธรรมดาเนี่ยตรงนี้มันจะไม่ออกนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปปุ๊บแล้วมันก็มีเขี้ยวสลักล็อกอยู่อยู่นิดนึงด้วยตรงนั้น เวลาที่เราแยกตัวกล้องออกมาใช้งานแบบนี้นะครับ ตัวกล้องจะมีน้ำหนักอยู่แค่ ห้าสิบสาม กรัมเท่านั้นทุกคน เป็นตัวของกล้อง Action Cam ตัวจิ๋วที่สเปคโหด แล้วก็เวลาแยกออกมาใช้งานแบบนี้น้ำหนักมันเบามากครับ สิ่งที่ปรับปรุงถัดมานะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเรื่องของตัว Memory ตัวเนี้ยเขาปรับมาเป็นให้เป็นตัวของ Memory ที่เราสามารถใส่เข้าไปได้เองก็คือตัวของ Micro เอส ดี card นะครับตรงนี้ซึ่งตัวกล้องเนี่ยสามารถรองรับตัวของ Micro เอส ดี card ได้ที่ความจุสูงสุดที่ระดับสองเทราไบต์ครับสิ่งที่ปรับปรุงอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหน้าเลนส์ที่มันสามารถจับภาพเนี่ยได้กว้างมากครับมุมมองของภาพที่ได้จากตัวของเลนส์ของ Go Ultra เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก องศาทุกคนถ้าคิดแบบกว้างๆเนี่ยก็คือเอาจริงมันเกินช่วงสายตาที่เราจะมองไปด้านหน้าได้แล้วมันจับด้านข้างเข้ามาเนี่ยได้กว้างมากๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ปรับปรุงในตัวของ Go Ultra นะครับเมื่อเทียบกับรุ่นเดิม แล้วก็ถัดมานะครับสิ่งที่ตัวของ Go Ultra ยังทำได้ดีเหมือนเดิมเนี่ยก็คือเวลาที่เราใช้งานลักษณะที่เป็นกล้องเดี่ยวๆแบบนี้ครับเรายังสามารถที่จะพรีวิวตัวของมุมมองของภาพเนี่ยอยู่บนจอลักษณะที่เป็นไร้สายแบบนี้ได้ด้วยทุกคนเป็นแบบว่าไฮไลท์สำคัญของตัวกล้องรุ่นซีรีส์ Go เลยที่เขาสามารถเนี่ยทำได้แบบนี้ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปประยุกต์การใช้งานเนี่ยได้หลายรูปแบบมากรวมถึงด้วยความที่ตัวของด้านหลังของตัวกล้องอันนี้ทุกคน มันเป็นแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะนำตัวกล้องเนี่ยไปแปะตรงเสาตรงไหนก็ได้ตรงหน้าตู้เย็นอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบว่าเป็นโลหะเนี่ยแปะเข้าไปเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปถ่ายในมุมมองได้หลากหลายมากทุกคน สิ่งที่อยากทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่สนใจตัวของกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ตัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการกันน้ำครับด้วยความที่ตัวกล้องอ่ะมันสามารถแยกออกมาแบบนี้ได้ใช่ไหมครับตรงนี้ซึ่งมันทำให้เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของสเปคกันน้ำเนี่ยมันจะไม่เท่ากันทั้งสองส่วนนะทุกคนเวลาที่ใช้งานเนี่ยส่วนที่กันน้ำได้แบบว่าพาลงน้ำได้เนี่ยจะเป็นแค่เฉพาะส่วนกล้องเจ้าจิ๋วอันนี้นะครับที่สามารถลงไปดำน้ำได้ลงไปเล่นในน้ำได้เนี่ยตามสเปคเนี่ยก็คือเขาสามารถลงไปได้ที่ระดับความลึกที่ประมาณสิบเมตรนะทุกคนแต่กับตัวของฐานเบสอันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้กันน้ำเอาไปลงน้ำได้นะทุกคนอันนี้ต้องแจ้งก่อนซึ่งการกันน้ำเวลาที่ตัวของเบสอันนี้มันอยู่เนี่ยแบบนี้เนี่ยก็คือมันสามารถแบบโดนละอองน้ำได้นิดๆหน่อยๆครับนั่นทำให้เวลาที่เราใช้ตัวกล้องครับถ้าเราใช้ลักษณะเนี้ยโอเคว่าถ้าเราแบบว่าในชีวิตประจำวันเราแบบว่าออกไปเดินมีฝนตกพรำๆอะไรนิดหน่อยเนี่ยอยู่แบบเนี้ยสามารถครับแต่คือถ้าจะเอาไปลงน้ำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะลงไปทั้งอันแบบนี้ได้เราจำเป็นที่ต้องถอดแยกออกมาแบบนี้ก่อนนะทุกคนจึงจะลงน้ำได้ที่ระดับความลึกไม่เกิน สิบ เมตร ทีนี้มาถึงเรื่องการใช้งาน Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ตัวนี้ทุกคนผมได้ใช้งานแล้วก็ได้นำไปถ่ายงานลักษณะที่เป็นถ่าย Vlog จริงๆไปแล้วนะครับในตัวของวิดีโอที่ผมพูดถึงตัวของเลนส์ tele ใน iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยเออว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยบางส่วนในวิดีโอนั้นเนี่ยช่วงที่ผมเดินอยู่คนเดียวตอนนั้นเนี่ยก็คือใช้ตัวของ Go Ultra ตัวเนี้ยในการถ่ายทุกคน สิ่งที่ผมรู้สึกได้นะครับหลังจากที่ผมได้ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับกับตัวของ Go Ultra ตัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องภาพว่ามันใกล้เคียงกับตัวของที่เป็นรุ่น flagship ก็คือตัวของ S Pro สองเลยอาจจะมี character บางอย่างเนี่ยที่แบบว่าต่างกันนิดหน่อยแต่คือโดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะครับยิ่งพอตัวของ Go Ultra เนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายในเรื่องของการเปิดใช้ตัวของ Active เอช ดี อาร์ ได้ด้วยเนี่ยตรงนี้โอ้โหภาพมันสว่างใสเวลาที่เราถ่ายแล้วเจอพวกที่เป็นท้องฟ้าที่มันจะแบบว่าบางทีสีขาวกับสีฟ้ามันอาจจะแบบว่าเราเห็นแล้วมันแบบว่าไม่ได้แยกได้ชัดเนี่ยแต่คือพอเรามาดูในตัวภาพที่ได้จากตัวของ Go Ultra เนี่ยหุยมันจับภาพแล้วเห็นตัวของท้องฟ้าแยกสีขาวสีฟ้าอันเนี้ยทำได้ชัดมากครับสิ่งที่ผมว่าหลายคนอาจจะแบบว่าตั้งข้อสงสัยเนาะก็คือเรื่องของตัวการถ่ายกลางคืนเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับตัวของ Go Ultra ตัวเนี้ยโอ้พอมันมีตัวของโหมด Pure Video พร้อมกับตัวของเซ็นเซอร์ที่มันขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็มีตัวของชิปประมวลผล เอ ไอ ที่มันมาประมวลผลในเรื่องของภาพเนี่ยได้เพิ่มเติมด้วยเนี่ยมันทำให้เรื่องของภาพเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยโหมันโอเคมากๆทุกคนเวลาที่เราเอาไปเดินถ่ายแบบกลางคืนในเมืองอะไรแบบเนี้ยตัวของภาพเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมว่าทุกคนเห็นได้เลยเนี่ยก็คือเรื่องภาพ มันจะไม่มีการแบบว่าเรื่องของไฟที่มันสั่นๆทุกคน เพราะว่ามันก็มีโหมดตัวช่วยที่ลดความสั่นไหวของตัวไฟหลอดนีออนไฟตามท้องถนนอะไรแบบนี้เข้าไปในตัวกล้องด้วย สิ่งที่ต่างกับตัวของการถ่ายกลางวันนิดนึงเนี่ยก็คือเรื่องของโหมดการถ่ายวิดีโอที่ถ้าเป็นการถ่ายกลางคืนด้วยตัวของ Pure Video เนี่ยจะสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ระดับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec นะครับจะไม่ถึงที่ตัวของ โฟร์ เค หกสิบ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างกับการที่เราใช้โหมดการถ่ายวิดีโอปกติที่มันจะทำได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ ครับส่วนภาพนิ่งที่ได้จากตัวของกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ตรงนี้เนี่ยความละเอียดสูงสุดทำได้ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ จากที่ผมลองถ่ายนะครับ ทั้งตอนที่อยู่ที่สยามสแควร์ตอนกลางคืน หรือจะเป็นช่วงที่แบบว่ามีแสงเพียงพอแบบนี้เนี่ยภาพออกมาโอเคมากครับ เรื่องของการจับแสงเรื่องของการทำเรื่องสีต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าเราหวังผลได้ถ้าเราอยากได้ภาพในมุมมองกว้างๆแบบที่เป็นสไตล์ Action Cam ในภาพนิ่งเนี่ยตัวของ Go Ultra ก็ยังทำได้ดีเช่นกันครับ ทีนี้ทำมาถึงเรื่องไมโครโฟนของตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ตัวนี้ทุกคน
โอเคทุกคนตอนนี้มาลองตัวของกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra นะครับ ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยก็คือผมมาลองเรื่องของ ไมโครโฟนทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยบรรยากาศตอนนี้นะครับก็คือตรงนู้น มี อีเวนต์อยู่ มีเสียงพูดจากลำโพง แล้วก็ลองดูครับว่าตอนนี้ เสียงพูดของผมเนี่ยชัดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ซึ่งตอนนี้ตัวกล้องเนี่ยผมตั้งค่าเรื่องไมโครโฟนในตัวกล้องเนี่ยเป็นตัวของ voice enhance นะครับคำแนะนำที่เป็น description ในตัวกล้องบอกไว้เนี่ยว่าตัวของ voice enhance ก็จะเหมาะกับการเนี่ยใช้การพูดใช้ในการ vlog เนี่ยลองดูเรื่องเสียงครับว่าเวลาที่ผมใช้ตัวกล้องอันเนี้ยเรื่องเสียง คนพูดเนี่ยเป็นยังไง โอเคทุกคนอันนี้ผมมาลองในโหมดการถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนให้ได้ดูกันนะครับกับตัวของกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ตัวนี้ครับ โดยตอนนี้ผมเลือกใช้ตัวของการถ่ายเนี่ย เป็นโหมด Pure Video ลองดูภาพดูได้ทุกคนโอ้ ผมเห็นในจอเนี่ยมันสว่างมากเลยทุกคน
เเรื่องเสียงรบกวนเนี่ยโอเคว่ามันมีเข้ามาบ้างแต่คือมันน้อยกว่าที่คิดไว้มากครับทุกคน ส่วนถ้าเจอสถานการณ์สุด extreme ที่ฝนตกหนักมากๆอยู่ข้างๆเราเลยแบบนี้เนี่ยลองมาดูกันว่าเรื่องไมโครโฟนของตัวกล้องเนี่ยมันทำได้ยังไงบ้าง
โอเคทุกคนตอนนี้เป็นจังหวะดีที่เราได้มาทดสอบในเรื่องไมโครโฟนของ Go Ultra นะ ตอนนี้ก็คือฝนตกหนักจ้า ฝนตกหนักอ่าลองดูครับประสิทธิภาพของไมโครโฟนของตัวกล้อง Go Ultra อันนี้เนี่ยว่าการรับเสียงเป็นไงตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้เสียงเสียงฝนดังมาก แล้วก็พอมันกระทบ ตัวของหลังคาเนี่ยเสียงฝนมันค่อนข้างก้องมาก
ในวิดีโอที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ยินกันไปเนี่ยมันเป็นจังหวะแบบว่าโบ๊ะบะปุ๊บปั๊บมากทุกคน เพราะว่ามันเป็นจังหวะอยู่ดีฝนมันตกมาแบบหนักมาก ผลปรากฏออกมาเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยว่า มันทำได้ดีโอเคมากๆทุกคน เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าหุ้ยไมโครโฟนเราจะต้องใช้งานให้มันเป็นตัวของแบบ standard แบบนี้นะ ก็คือตัวไมโครโฟนเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของหน้ากล้องอันเล็กอันเนี้ยครับอ่านี่ผมชี้ให้ดู มันอยู่ตรงนี้เลยทุกคนอ่าตรงเนี้ยก็คือนั่นหมายความว่าเวลาที่เราใช้กล้องไม่ว่าจะเป็นการใช้แยกออกมาเดี่ยวๆแบบนี้ หรือจะใส่ไปในตัวฐานแบบนี้เนี่ยตัวไมโครโฟนมันก็ยังรับเสียงเราชัดอยู่เวลาที่เราใช้งาน Vlog แบบนี้ครับสิ่งที่ทำให้ตัวของกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go ทุกรุ่นรวมถึงตัวของ Go Ultra มันใช้งานสนุกเนี่ยก็คือเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่มาในกล่อง
อุปกรณ์เสริมชิ้นแรกที่ผมอยากพูดถึงนะครับก็คือตัวของคลิปหนีบหมวกที่อยู่ตรงหมวกผมตรงนี้ครับเราสามารถที่จะประยุกต์แล้วก็เอามาใช้ถ่ายคอนเทนต์ในลักษณะที่มือเราก็ว่างๆแบบนี้ได้เลยครับข้อดีของการที่ตัวของ Go Ultra มันเบาแล้วมันเล็กเนี่ยแล้วก็มันมีอุปกรณ์เสริมตัวนี้มาให้ในกล่องเนี่ยก็คือตอนที่เราติดแบบนี้เราก็สามารถที่จะพรีวิวเรื่องของภาพตอนที่แบบว่าเราแกะตัวกล้องออกมาติดแบบนี้กับจอพรีวิวตัวของเบสด้านหลังของตัวกล้องอันนี้ได้ด้วยเนี่ยอันนี้ work มากครับ
อุปกรณ์เสริมชิ้นถัดมาที่ใช้สนุกไม่แพ้กันเนี่ยก็คือตัวของแป้นแม่เหล็กที่เป็นสายคล้องคออันนี้ครับ วิดีโอที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือผมใช้ตัวของสายคล้องคอพร้อมแป้นแม่เหล็กอันนี้แหละครับก็คือคล้องคอผมไว้แล้วผมก็ติดตัวกล้องเข้าไปแบบนี้ครับเวลาที่เราไปเจออุ้ยเจอหมาปุ๊บเรากดที่ตัวของแป้นตรงนี้ครับอ่ามันก็จะเข้าสู่โหมดการบันทึกวิดีโอได้เลยทุกคนแล้วก็จังหวะที่เราถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเรากดซ้ำไปอีกทีหนึ่งที่ที่เดิมเลยครับตรงนี้มันก็จะหยุดบันทึกวิดีโอแล้วตัวกล้องมันก็จะปิดให้เองอัตโนมัติแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมมาเจอในระหว่างที่ผมทำทดสอบแล้วก็ใช้งานตัวของ Go Ultra เนี่ยก็คือเวลาที่อยู่โหมดการถ่ายแบบนี้ครับอันนี้ผมสามารถบอกได้เลยว่ามันกำลังถ่ายวิดีโอในแนวนอนอยู่ตรงนี้สังเกตจากตัวของไฟตรงนี้ครับมันจะเป็นขีดในแนวนอนทั้งตัวของด้านหน้าของกล้องตรงนี้แล้วก็ด้านบนที่อยู่ตรงบริเวณที่เราจะเห็นก่อนตรงนี้ซึ่งเวลาที่เราจะถ่ายเป็นวิดีโอแนวตั้งเนี่ยเวลาที่เราใช้ตัวของแป้นอันนี้จริงๆก็คือเราแค่หมุนนิดเดียวเลยครับทุกคนอ่ะผมหมุนให้ดูนะตรงนี้หมุนไปเนี่ยจับตัวแป้นอ่ะให้มั่นปุ๊บแล้วเราก็หมุนแค่นี้ครับตัวกล้องอ่ะมันจะพลิกมาแล้วก็อยู่ในโหมดพร้อมที่จะถ่ายแนวตั้งสังเกตตัวของดวงไฟครับอ่าเนี่ยตัวดวงไฟมันก็จะเป็นขีดที่เป็นแนวตั้งแล้วครับอันนี้มันทำให้เรารู้ได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องมาแบบว่าเกิดคำถามเฮ้ยอันนี้เรากำลังถ่ายแนวตั้งแนวนอนอยู่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆตัวของอุปกรณ์เสริมยังไม่จบทุกคนเขายังมีตัวของสายคล้องที่เป็นตัวของ Quick Release อันนี้เนี่ยมาให้ด้วยเราสามารถคล้องอ่าที่ตัวของช่องอ่าที่ตัวของฐาน ของกล้อง Go Ultra ตรงนี้ก็ได้ หรือจะไปคล้องที่ตัวของกล้องตรงนี้มันก็มีช่องให้ร้อยตัวสายเข้าไปได้ด้วยนะทุกคน ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องของแบตเตอรี่ในตัวของกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ตัวนี้ครับว่าในการใช้งานจริงเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าเวลาที่เราอ่านบนหน้าเว็บตามสเปคมันใช้งานได้เท่านั้นเท่านี้เนี่ยถ้าเป็นคนในสายที่ตั้งค่า โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรมเป็นหลักอะไรแบบนี้นะตัวของแบตเตอรี่ถามว่าหมดเห็นเห็นเร็วไหมเวลามันหมดเนี่ยก็คือถ้าใช้กล้องแยกเดี่ยวๆเนี่ยตรงเนี้ยรู้ว่าแบบตัวของแบตเตอรี่ในตัวของที่เป็นเนี่ยแยกมาเดี่ยวๆแบบนี้ยังไงซะมันเล็กอยู่แล้วตรงนั้น แต่คือจังหวะถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าแบตเตอรี่เฮ้ยมันน่าจะเหลือน้อยหรือจังหวะที่เราไม่ได้ใช้อะเราเอามาประกบกับตัวของฐานแบบนี้เอาตัวของกล้องมันก็จะได้รับการชาร์จไปด้วยตรงนั้น รวมๆกันเนี่ยใช้ไปชาร์จไปหรือแบบว่าไม่ได้ชาร์จไปบ้างอะไรแบบนี้เนี่ยในจังหวะการใช้นะผมไม่ได้รู้สึกว่าที่ โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรมเนี่ยหมดเร็วอะไรมากตรงนั้นส่วนเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวกล้องนะครับตัวกล้องจะมีตัวของช่อง ยู เอส บี ซี อยู่ที่ด้านข้างนะครับตัวกล้องของในตระกูล Go เนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาเขาจะไม่สามารถเปลี่ยนแบตได้นะทุกคนมันจะเป็นตัวของแบตเตอรี่ built-in ไปเลยนะครับสมมติว่าเราเสียบตัวของสายชาร์จทิ้งไว้กับตัวกล้องอะไรแบบนี้แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งเราจะใช้กล้องแบบนี้เราก็รู้สึกว่าตัวของแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันตรงนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวของ Go Ultra เนี่ยมันทำได้ว่ามันสามารถชาร์จแบตเตอรี่เข้ามาที่ตัวกล้องเนี่ยได้ค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันครับ อีกส่วนที่ผมชอบในตัวของกล้องตระกูล Insta สามหกศูนย์ Go ตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับก็คือเขา support ในเรื่องของแอป Find My บน Apple Device ด้วยทุกคน Go Ultra เนี่ยมันสามารถแยกส่วนอะไรได้แบบนี้เนี่ยแล้วก็ขนาดมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากเนี่ยมันก็อาจจะมีจังหวะที่เราถ่ายๆอยู่แล้วเราก็อาจจะลืมว่าเราวางไว้ที่ไหนอะไรแบบนี้ผมสามารถเปิดแอป Find My ใน iPhone เนี่ยแล้วผมก็ให้มัน Play Sound เนี่ยแบบนี้เนี่ยให้ตัวกล้องมันส่งเสียงอย่างตอนนี้ก็คือมันปิดอยู่นะครับถ้าผมกด Play Sound เนี่ยมันก็จะส่งเสียงแบบนี้ครับ เรียกว่าอันเนี้ยเป็นไฮไลท์เด็ดเลยสำหรับกล้องตัวเล็กจิ๋วแบบนี้ที่อาจจะจะมีจังหวะที่แบบว่าลืมว่าไปแบบว่าแปะไว้ตรงไหนไปถ่ายไว้ตรงไหนหรือแบบว่าหล่นอยู่ในห้องตรงไหนเนี่ยการมีตัวของ Find My แบบนี้ครับที่มันสามารถที่จะค้นหาแล้วก็ส่งเสียงได้แบบนี้อันเนี้ยมันดีมากๆทุกคน จริงๆตัวกล้อง Go Ultra เนี่ยมันสามารถใช้งานได้สนุกอีกหลากหลายแบบมากนะครับโดยเฉพาะโหมดการถ่ายวิดีโอใหม่ที่มีเข้ามาในกล้องอย่างเช่นตัวของโหมดนะที่เป็นเรียกว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือไททันจิ๋วที่เป็น Toddler Titan ที่เอากล้องเอามาให้แบบว่าเด็กติดที่หมวกแล้วก็เห็นแบบว่าครึ่งหน้าอะไรแบบนั้นเนี่ยที่ทำให้ตัวหน้าตรงบริเวณศีรษะตรงของเด็กเนี่ยดูใหญ่แล้วก็วิ่งไปเดินไปเดินมาก็ดูน่ารักดีอะไรแบบนั้น เพียงแต่ว่าเวลาที่ใช้โหมดนี้ครับคำแนะนำก็คือจริงๆก็คือจำเป็นที่ต้องซื้อตัวของอุปกรณ์เสริม ส่วนแรกเนี่ยก็คือตัวของคลิปหนีบที่มันสามารถใส่ตัวของกล้องเข้าไปในกรอบแบบนี้ได้แล้วเราก็สามารถพลิกเข้ามาที่หน้าหมวกแบบนี้ได้ตรงนี้แล้วก็สองด้วยความที่ตัวกล้องเนี่ยข้อจำกัดของตัวเลนส์เนี่ยก็คือเวลาที่อยู่ใกล้มากๆเนี่ยมันจะเบลอนิดนึงด้วยความที่มันอยู่ใกล้มากเกินไป ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของเลนส์ macro นะครับเพื่อที่จะได้ ใช้โหมดตัวของ Toddler Titan เนี่ยให้ได้แบบน่ารักน่ารักตามที่แบรนด์โปรโมทนะครับสำหรับคนที่สนใจตัวของกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra แล้วเข้าไปดูข้อมูลแล้วเนี่ยก็คือเขาจะมีให้เราเลือกซื้ออยู่ สอง เซตนะครับก็จะเป็นตัวของเซต Standard นะครับที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมทั้งหมดที่ผมพูดถึงไปในช่วงตอนต้นทั้งหมดเนี่ยว่าเออเราได้ตัวนั้นตัวนี้มาด้วยในกล่องนะ สามารถใช้งานได้เลยตัวของ Easy Clip นะครับตัวของที่เป็นสายคล้องเอ่อที่เป็น Magnet ตัวแม่เหล็กอะไรแบบนี้อันนี้มีอยู่ในกล่อง Set Standard ครับเพียงแต่ว่าเวลาที่เราดูเนี่ยมันก็จะมีตัวของ Creator Bundle เนี่ยที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยคำถามคือไอ้ Creator Bundle ที่เป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเรา จำเป็นไหมอะไรแบบนั้นนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะที่ผมรู้สึกว่าใน Creator Bundle แล้วผมอยากได้เนี่ยก็คือตัวของ Quick Release Mount ทุกคนก็คืออันเนี้ยครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดการใช้งานตัวกล้องเนี่ยได้สะดวกเพิ่มขึ้น ตรงที่ตัวกล้องเปล่าเนี่ยมันจะไม่มีตัวของช่องเกลียวอะไรให้ใส่ตัวของขาตั้งธรรมดาเลยอะไรแบบนั้น ถ้าจะต่อกับขาตั้งกล้องธรรมดาจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องมี Quick Release Mount อันนี้ก่อนต่อเข้าไปกับตัวกล้องแบบนี้ครับแล้วเราก็จะหมุนเกลียวตัวของตัวล็อกในตัวของที่เป็น Action Cam แล้วเราค่อยต่อตัวของที่เป็นที่เป็นขาตั้งกล้องธรรมดาเนี่ยสามารถครับซึ่งตัวของ Quick Release เนี่ยตรงนี้นอกจากใส่กับตัวกล้องที่เป็นตัวใหญ่ที่เป็นตัวอันนี้แล้วเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะถอดตัวกล้องเปล่าๆอันเนี้ยมาใส่กับตัวของ Quick Release เนี่ยก็สามารถทำได้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมใส่ให้ดูตรงนี้ประโยชน์ของมันก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วมันก็จะล็อกด้านข้างแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะเอาตัวกล้องไปประยุกต์ใช้งานต่อตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้เลยเนี่ยอันนี้ได้ง่ายขึ้นครับ อุปกรณ์เสริมชิ้นถัดมานะครับก็คือตัวของขาตั้งกล้องอันนี้ครับที่มาในชุด Creator Bundle ที่จะทำให้เราสามารถมาถึงสมมติเราซื้อพร้อมกันก็คือพร้อมใช้เราสามารถใช้ Vlog ใช้ถ่ายอะไรเนี่ยด้ามจับอันนี้มันก็จับถนัดมืออยู่แล้วตรงนั้น แล้วก็ตัวด้ามจับอันเนี้ยก็คือเขาจะเป็นตัวของที่เป็น tripod ขาตั้งย่อมๆพอเราดึงมาปุ๊บมันจะเป็นสปริงปุ๊บแล้วมันก็กางอะไรเลยแบบนี้อันนี้ก็สามารถทำได้ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาในกล่องของชุด Creator Bundle นะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับที่มาในชุดของ Creator Bundle นะครับก็คือตัวของ Pivot Stand Pivot Stand เนี่ยมันจะเป็นตัวของที่เป็น Quick Release มาด้านบนนี่แหละ แต่คือตัวของฐานเนี่ยมันจะเป็นแป้นที่เราสามารถที่จะเป็นตัวของหัวบอลแล้วเราก็หมุนไปหมุนมาแล้วก็ด้านฐานเนี่ยเขาจะเป็นตัวของที่เป็นกาวที่มันสามารถที่จะเอาไปติดที่เป็นพื้นผิวเรียบตรงไหนเนี่ยมันก็จะติดปึ๊กไปเลยไปติดตรงกระจกหน้ารถอะไรแบบนี้สามารถทำได้นะครับตรงนั้น เพียงแต่ว่าจากที่ผมเคยใช้งานตัวของ Pivot Stand มานะครับในรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้ ใช้งานได้ดีดีเลยแหละในช่วงแรกๆเพียงแต่ว่าพอใช้ใช้ไปเนี่ยตัวกาวที่อยู่ตรงแป้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆเสื่อมไปทีละนิดทีละนิดทำให้การยึดเกาะเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วยรวมถึงเวลาที่เราใช้เสร็จปุ๊บมันมีฝุ่นมีอะไรเนี่ยก็ต้องเอาไปล้างจังหวะเราจะเอามาตากแห้งเนี่ยเราก็ควรจะหงายขึ้นอย่าเอาไปตั้งวางอะไรที่ให้ฝุ่นมันเกาะอีกอะไรแบบนั้นอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับรีวิว Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครสนใจเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่ผมทำไว้ใน YouTube Shopping ได้เลยนะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ